สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดู เตียงช่างออดครับนี่ครับ เตียงช่างออดขึ้นด้วยกันทั้งหมด หลายหลังครับนะครับ มีทั้ง 6 ฟุต 5 ฟุตครับ ตัวนี้เป็นตัว 5 ฟุตนะครับ ตัวนี้ 6 ฟุตครับ นี่ครับ ตัวนู้นก็ 6 ฟุตครับ แล้วก็มาดูช่างอเนกครับ ช่างอเนกก็ขึ้นตู้ เป็นตู้ เรียกตู้ซึ้งเหรอ ตู้ซิงค์ ตู้ซิงค์ ไม่ใช่เนาะ ตู้ใส่ของในครัวประมาณนั้นนะครับ ตู้ซิงค์ก็ต้องมีที่ล้างจานเนาะ นี่ไม่มีครับ เป็นตู้ลักษณะ ตั้งเตาไมโครเวฟอะไรกันแบบนี้ครับ เป็นลักษณะบานทึบ แล้วก็มีลิ้นชัก มีสองบานบน แล้วก็มีที่วางของครับ มาดูช่างสมชายครับ ช่างสมชายหรือช่างจ๊อกทำตู้บาร์เบียร์ครับ ตัวนี้คว่ำอยู่นะครับ ยังไม่ได้ตั้งครับ เนี่ยครับ ด้านนี้ด้านล่างครับ ด้านที่อยู่ด้านล่างคือด้านบนนะครับ นะครับ เป็นตู้บาร์เบียร์ครับ แต่จริงๆแล้วก็ไว้ใช้ภายในบ้านนะครับ แต่เรียกตู้บาร์เบียร์ มีที่แขวนแก้วนะครับ ทำค่อนข้างยากครับ เพราะว่าบานเยอะครับเนี่ย กำลังขั้นตอนทำบานครับ ไปดูช่างน้อยครับ ช่างน้อยทำตู้ใส่เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าโมเดิร์น หลังเล็กครับ นี่ครับ กำลังบังใบ บานก็ต้องบังใบครับ บังใบ ประกบกันครับ เพื่อ ไม่ให้มันห่างด้วย แล้วก็เพื่อบังคับให้บาน สองบานล็อกกันอยู่ครับ ด้านในมีลิ้นชักสองตัวครับ กำลังใช้เลยครับ หลังไม่พอใหญ่ครับ กว้างเมตรหนึ่ง สูงเมตร 80 ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ วิธีการทำงานของช่างแต่ละคนครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูว่าช่างแต่ละคนทำอะไรครับ นี่ครับ บาร์เบียร์ สวยครับ แต่ทำยากครับ ช่างส่วนใหญ่ทำไม่ได้ทุกคนนะครับ ช่างกลัวครับ เพราะว่าทำยากอย่างที่บอกครับ นี่ครับ ยากตรงเนี้ยครับ โค้งด้วยครับ เป็นไม้เรียงกันโค้งสวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป สวัสดีครับ